สวัสดีครับคุณผู้ชมกระผมแมงจุจีขี้ควายตัวอวบใหญ่ จากช่องจูจีเกมนะนี่คือเคาน์เตอร์สไตรค์ ด่านมหาโหดมหาหิน เล่นแล้วผ่านยากเพราะว่า อาวุธประจำกายเราคือ MP5 ต้องหาไอ้ที่โหดๆมาสู้มัน M249 ดูชื่อปืน ยังไม่ตกแต่งสีสันไปลุยกันดีกว่า คืออาวุธมันแรงมันมีระเบิดมันขว้างตลอด นะ มันยิง <laughs> ด่านก็มีแคบๆขังเราไว้ ต้องฆ่าให้ได้12ตัว เจอปืนโหดหน่อย เล็งออโต้มาละ เนี่ยระเบิดปาตลอด ฉลาดเลยด่านนะ ยิงขาซะบนเกิดแล้ว ใส่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องในอาวุธที่ พอฟัดพอเหวี่ยงกันน่ะ มันกุด เมงกุดจีก็ต้อง นอนจมกองขี้ควาย ดูเลยมันเห็นเราเนี่ยมัน เติมยาก่อนซื้อดูนะ มันตายแล้วมันไม่ ทิ้งพิษสงเหลืออีกตัวนึงเอา แก้แค้นมันหน่อย เก๊กหล่อ ชนะแล้วขอบคุณครับสำหรับการรับชม สะใจในการแก้แค้น <laughs> เริ่มจะเป็นด่านสุดท้ายไม่ให้เราผ่านเล่นมา 10-20 ตาแล้วนะ เนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเกมน้องใหม่ช่องจูจีเกมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ